สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่าน พบกันอีกเช่นเคยกับผม อาจารย์ยอดครับ เรื่องราวที่ผมจะนำมาเล่าให้ฟังในวันนี้ เป็นเรื่องของกรรมที่เกิดจากกิเลสตัณหา ความลุ่มหลงในรูป รส กลิ่น เสียง สัมผัส แม้ในยามที่สังขารร่วงโรยแล้วก็ตาม เรื่องนี้มีชื่อว่า ตาใจเมียสาวครับ ย้อนกลับไปเมื่อหลายสิบปีก่อน ในตำบลแห่งหนึ่งที่ค่อนข้างห่างไกลความเจริญ ยังมีชายชราผู้หนึ่งนามว่าตาใจครับ แกอายุอานามก็ปาเข้าไปเกือบ เจ็ดสิบ ปีแล้ว แต่ด้วยความที่เป็นคนมีอันจะกินมาตั้งแต่หนุ่ม เป็นคหบดีเจ้าของที่นาหลายร้อยไร่ แถมยังมีเรือกสวนอีกต่างหาก ทำให้แม้จะแก่ชรา แต่ตาใจก็ยังดูมีสง่าราศี เมียแกน่ะ ตายไปสิบกว่าปีแล้วครับ ลูกเต้าก็มี สามสี่ คน แต่ก็แยกย้ายไปมีครอบครัว ทำมาหากินในเมืองหลวงกันหมด ทิ้งให้ตาใจอยู่บ้านหลังใหญ่เพียงลำพังกับคนรับใช้ไม่กี่คน ธรรมดาของคนแก่ครับ เมื่ออยู่คนเดียว มันก็เหงา ความเหงานี่แหละครับท่านผู้ฟัง มันเป็นช่องว่างให้กิเลสแทรกเข้ามาได้ง่ายดายเหลือเกิน วันหนึ่ง พ่อกับแม่ของอีหนูสร้อย ก็ได้พาลูกสาววัยเพิ่งจะยี่สิบต้นๆ มาฝากฝังให้ทำงานรับใช้ที่บ้านตาใจ พ่อแม่ของสร้อยนั้นฐานะยากจนครับ ลูกสาวก็เยอะ หวังจะให้ลูกสาวคนสวยคนนี้มาเป็นบันไดไต่เต้าให้ครอบครัวสบาย และสร้อยก็สวยจริงๆครับ สวยชนิดที่ว่าหนุ่มๆทั้งตำบลต้องเหลียวหลังมอง ผิวพรรณผุดผ่อง รูปร่างอ่อนแอนอรชร ยิ่งเวลายิ้ม โอ้โห โลกทั้งใบของตาใจสว่างไสวขึ้นมาทันที ตาใจในวัยเจ็ดสิบที่เหี่ยวแห้งมานาน พอได้เห็นความสดใสของอีหนูไส้ ไฟราคะที่เคยมอดดับไปแล้ว มันก็คุโชนขึ้นมาอีกครั้งครับ จากที่เคยให้เป็นแค่คนรับใช้ ตาใจก็เริ่มเรียกหา เอาอกเอาใจ ซื้อนั่นซื้อนี่ให้ สร้อยเองก็เป็นงานครับ รู้ว่าตาแก่คิดอะไร เธอก็ยิ่งปรนนิบัติพัดวี เอาอกเอาใจ พูดจาหวานหู คุณท่านขา อยากทานอะไรไหมคะ เดี๋ยวสร้อยทำให้ คุณท่านคะ สร้อยนวดให้นะคะ ตาใจ หลงครับ หลงหัวปักหัวปั๊ม ผ่านไปไม่ถึงสามเดือน ตาใจก็ประกาศลั่นครับ กูจะแต่งงานใหม่ กูจะเอาอีหนูสร้อยเป็นเมีย ข่าวนี้สะเทือนไปถึงหูลูกๆที่กรุงเทพ พวกเขาตกใจมาก รีบพากันกลับมาบ้านนอกเพื่อทัดทานพ่อ พ่อ พ่อจะบ้าเหรอ นั่นมันเด็กคราวลูกคราวหลาน พ่อไม่อายคนเขาบ้างหรือไง ลูกชายคนโตพยายามพูด พ่อครับ เขาก็หวังจะมาปอกลอกพ่อทั้งนั้น พ่อดูไม่ออกเหรอ ลูกสาวคนเล็กเสริม แต่ท่านผู้ฟังครับ คนที่กำลังหลงน่ะ หูตามันมืดบอดไปหมดเลย ตาใจโกรธเป็นฟืนเป็นไฟ ตะเพิดลูกๆกลับไป พวกมึงมันอิจฉา อิจฉาที่กูจะมีความสุข กูเลี้ยงพวกมึงมาจนปีกกล้าขาแข็ง นี่สมบัติกู กูจะยกให้ใครมันก็เรื่องของกู พวกมึงไสหัวไปให้พ้น ไม่ต้องมาเหยียบบ้านกูอีก นี่แหละครับ กรรมใหม่มันเริ่มก่อตัวแล้ว กรรมที่เกิดจากความหลงจนตัดขาดลูกในไส้ งานแต่งงานถูกจัดขึ้นอย่างใหญ่โตสมฐานะคหบดี ตาใจทุ่มเงินไม่อั้น สร้อยได้สวมทองเส้นเท่าโซ่ กลายเป็นนายหญิงคนใหม่ของบ้านทันที ช่วงแรกมันก็เหมือนน้ำผึ้งพระจันทร์ครับ สร้อยดูแลตาใจดีมาก เพราะยังอยากได้สมบัติ ตาใจก็รู้สึกเหมือนตัวเองกลับไปเป็นหนุ่มวัยสี่สิบอีกครั้ง แกยกสมบัติ โอนที่ดิน โอนเงินในธนาคารให้สร้อยเป็นล่าเล่น พี่ให้สร้อยหมดเลยจ้ะ ทั้งตัวทั้งหัวใจ แม้แต่สมบัติพวกนี้ ถ้าพี่เป็นอะไรไปสร้อยก็เอาไปดูแลนะจ๊ะ สร้อยยิ้มหวาน แหม คุณพี่ขา อย่าพูดแบบนั้นสิคะ สร้อยใจคอไม่ดี สร้อยจะดูแลคุณพี่ไปจนแก่จนเฒ่าเลยค่ะ แต่คำว่าแก่เช่าของสร้อยมันช่างสั้นเหลือเกินครับ พอสร้อยได้ทุกอย่างจนสมใจ ลายก็เริ่มออก จากที่เคยพูดจาหวานหู ก็เริ่มขึ้นเสียง โอ้ยรำคาญ จะกินก็น้ำต้มผัก เรื่องมากจริงตาแก่นี่ เดินช้าๆหน่อยสิ เมื่อไหร่จะถึง หงุดหงิด ตาใจจากที่เคยเป็นคุณพี่ขา ตอนนี้กลายเป็นตาแก่ไปแล้วครับ ตาใจได้แต่กล่ำกลืนฝืนทน เสียใจนะ แต่ทำยังไงได้ ก็มันรักมันหลงเขานี่นา แถมยังไปด่าว่าลูกเต้าจนเขาไม่มาเหยียบเรือนอีกแล้ว ที่เลวร้ายไปกว่านั้นท่านผู้ฟังครับ ศีลข้อสามมันเริ่มสั่นคลอน อีหนูสร้อย ในวัยสาวสะพรั่ง จะมาทนกอดตาแก่หนังเหี่ยวได้นานแค่ไหนกันเชียว เธอเริ่มแอบไปเจาะแจ๊ะกับไอเสือ หนุ่มฉกรรจ์ในหมู่บ้านที่เป็นนักเลงหัวไม้ ไอเสือนี่ก็จ้องบ้านตาใจมานานแล้ว พอสบโอกาสได้เมียสาวของตาใจมาครอง มันก็ยิ่งได้ใจ ทั้งสองลักลอบได้เสือกันในบ้านของตาใจนั่นเองครับ บางครั้งถึงกับทำเรื่องอุบาทกันบนเตียง ในขณะที่ตาใจหลับปุ๋ยอยู่ข้างๆ ด้วยฤทธิ์ยาแก้ปวดที่สร้อยแอบสมยานอนหลับให้กิน
เวรกรรมครับ นี่มันนรกบนดินชัดๆ ตาใจเริ่มสังเกตเห็นความผิดปกติสร้อยเริ่มปั้นปึง และเงินทองในบัญชีที่เคยโอนให้ก็เริ่มร่อยหลออย่างรวดเร็ว ไอ้เสือมันผลาญครับ เอาไปเลี้ยงพนัน ซื้อเหล้าเลี้ยงเพื่อน วันหนึ่งตาใจจับได้คาหนังคาเขา แกตื่นกลางดึกเพราะปวดปัสสาวะ แต่กลับพบว่าเตียงข้างๆว่างเปล่า แกค่อยๆย่องเท้าที่สั่นเทา เดินตามเสียงหัวเราะคิกคักไปที่เรือนครัว ภาพที่เห็นทำเอาตาใจแทบล้มทั้งยืน อีหนูสร้อย เมียรักสุดสวาทของแกกำลังนัวเนียอยู่กับไอ้เสือบนแคร่ไม้ไผ่ ตาใจ ถ้าแก ทั้งสามอุทานพร้อมกัน ความโกรธ ความเสียใจ ความอับอาย มันประเดประดังเข้ามา มึง อีสร้อย อีนางพัสยา กูเลี้ยงมึงอย่างดี มึงยังทำกับกูได้ ตาใจคว้าไม้เท้าจะฟาด หยุดนะตาแก ไอเสือพุ่งเข้ามาบีบคอตาใจ มึงอยากตายหรือไง พี่เสือ อย่า เดี๋ยวคนเขาได้ยินสร้อยร้องห้าม แต่แววตาของเธอมันเปลี่ยนไปแล้วครับ มันไม่ใช่แววตาของคนที่สำนึกผิด แต่มันคือแววตาของอสรพิษ ในเมื่อมันรู้แล้วก็เก็บมันเลยสิพี่ สิ้นคำพูดนั้น ไอ้เสือก็ผลักตาใจจนล้มหัวฟาดพื้น โอ๊ย ตาใจร้อง พี่เสือ อย่าพึ่ง ถ้ามันตายตอนนี้เราจะซวยเอา ชาวบ้านเขาสงสัย เอาแบบนี้ดีกว่าสร้อยกระซิบกระซาบแผนชั่ว หลังจากวันนั้นตาใจก็ล้มป่วย ไม่ใช่เพราะหัวฟาดพื้นครับ แต่เพราะตรอมใจ และที่สำคัญ เพราะสร้อยเริ่มวางยา เธอไม่ได้ใช้ยาพิษที่แรงถึงตายทันที แต่เธอไปเอายาสมุนไพรที่เขาเรียกว่ายาผีบอก เป็นยาที่ค่อยๆกัดกร่อนอวัยวะภายในทำให้ร่างกายทรุดโทรมลงทีละน้อย ดูเหมือนคนแก่ที่ป่วยตายตามธรรมชาติ ตาใจนอนซมอยู่บนเตียง ไม่มีแรงแม้แต่จะลุก สมบัติทั้งหมดตอนนี้เป็นของสร้อยโดยพฤตินัยแล้ว เธอกับไอ้เสือเสพสุขกันในบ้านอย่างเปิดเผย ไม่สนใจตาใจที่นอนรอความตายอยู่บนเตียงแม้แต่น้อย บางครั้งตาใจหิวน้ำตะโกนเรียกจนคอแห้งสร้อยก็เดินมากระแทกชามน้ำให้ กินเข้าไปแล้วก็รีบๆตายสักที กูรำคาญ ตาใจน้ำตาไหล นี่หรือเมียรักที่เคยหลงจำโงหัวไม่ขึ้น นี่หรือผลของการที่ด่าว่าลูกแท้ๆของตัวเอง กรรม นี่มันกรรมของกูจริงๆ ตาใจได้แต่รำพึงในใจ และแล้วคืนสุดท้ายของตาใจก็มาถึง แกเริ่มหายใจติดขัด ดวงตาเบิกกว้าง มองไปที่เพดานห้อง แต่ภาพที่แกเห็นไม่ใช่เพดานครับ แกเห็นเมียเก่าของแกยืนหน้าเศร้าอยู่ที่ปลายเตียง แม่ ชื่อเมียเก่า มารับพ่อเหรอ พ่อขอโทษ พ่อผิดไปแล้ว แกเริ่มเพ้อ ลูกจ๋า พ่อขอโทษ ยกโทษให้พ่อด้วย พ่อมันโง่ พ่อมันหลงสร้อยกับไอ้เสือที่กำลังก๊งเหล้าไว้อยู่ได้ยินเสียงก็รำคาญ แม่งจะตายยังเสือกเพ้อเช่ออีก ไอ้เสือเดินด่าเข้ามา พี่เสือดูมันสิ มันเห็นผีเมียเก่ามันสร้อยพูดอย่างหวาดหวาด ทันใดนั้นตาใจก็หันขวับมา ดวงตาที่เคยฝ้าฟางกลับเบิกโพลงจ้องหน้าสร้อยกับไอ้เสือ พวกมึง พวกมึงมันชั่ว มึงมันเดรัจฉาน กูขอสาปแช่ง ขอให้พวกมึงฉิบหายวายวอด ไม่ได้ตายดี แกพยายามยกมือที่สั่นเทาชี้หน้า เฮ้ย มันด่าเรา ปิดปากมันเลยพี่สร้อยตะโกน ไอ้เสือไม่รอช้า คว้าหมอน อุดหน้าตาใจไว้ อ ตาใจดิ้นทุรนทุราย ขาแข้งเกร็งกระตุกอยู่สองสามที ก่อนจะแน่นนิ่งไป ตายซะได้ก็ดี ไอ้เสือโยนหมอนทิ้ง ทั้งสองคิดว่าเรื่องจบแล้ว พรุ่งนี้ก็แค่แจ้งชาวบ้านว่าตาแก่สิ้นลม แล้วก็เสวยสุขบนกองเงินกองทอง แต่ท่านผู้ฟังที่เคารพครับ กรรมน่ะมันติดจรวด ในขณะที่ทั้งสองกำลังจะขนย้ายศพ โครม เสียงประตูหน้าบ้านพังเข้ามา ตำรวจหยุดอยู่ตรงนั้น ลูกๆของตาใจนั่นเองครับ เขาไม่ได้มาเพราะล่วงรู้ แต่มาเพราะสังหรณ์ใจ ลูกสาวคนเล็ก ฝันร้ายติดต่อกันหลายคืน ฝันเห็นพ่อมายืนร้องไห้ว่า ช่วยพ่อด้วย พ่อจะตายแล้ว พวกเขาจึงตัดสินใจชวนกันกลับมาเยี่ยมพ่อ โดยไม่บอกกล่าว และได้แจ้งผู้ใหญ่บ้านกับตำรวจมาด้วย เพราะกลัวว่าอีหนูสร้อยไม่ให้เข้าบ้าน ภาพที่พวกเขาเห็นคือ พ่อที่สิ้นใจบนเตียง กับหมอนที่มีรอยน้ำลาย และไอ้ชู้กับเมียชั่วที่ยืนหน้าซีด สร้อยกับไอ้เสือถูกจับคาหนังคาเขาครับ ตอนแรกก็ปากแข็ง แต่พอตำรวจชันสูตรศพ ก็พบร่องรอยการขาดอากาศหายใจ และเมื่อผ่าพิสูจน์ก็พบสารพิษที่ค่อยๆสะสมในร่างกายของตาใจด้วย วิบากกรรมส่งผลทันทีครับ อีหนูสร้อยกับไอ้เสือถูกตัดสินจำคุกตลอดชีวิต
ความสวยของสร้อยเหี่ยวเฉาลงในคุก เธอถูกนักโทษด้วยการรังแกตบตีสารพัด กลายเป็นคนเสียสติ ได้แต่พึมพำว่า ผีตาใจมาหลอก ผีเมียเก่าตาใจมาบีบคอ จนตายอย่างน่าเวทนาในห้องขังนั่นแหละครับ ส่วนไอ้เสือ ก็ไปเป็นใหญ่ในคุกได้ไม่นาน ก็ถูกคู่อริแทงตาย แล้วตาใจล่ะครับ ท่านผู้ฟังอาจจะคิดว่าแกน่าสงสาร แต่ในทางของกรรมแล้ว การที่แกตายอย่างทรมานด้วยน้ำมือของคนที่แกรักและหลง นั่นคือผลกรรมที่แกก่อไว้ กรรมที่ลุ่มหลงในตัณหาจนหน้ามืดตามัว กรรมที่อกตัญญูด่าว่าลูกแท้ๆของตัวเองที่มาตักเตือน จิตสุดท้ายของแกก่อนที่จะถูกไอ้เสือฆ่า มันเต็มไปด้วยโทสะและความอาฆาตพยาบาท แกไม่ได้ตายอย่างสงบครับ ลูกๆทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้ แต่กว่าตาใจจะหลุดพ้นจากวิบากกรรมนั้น ก็คงต้องใช้เวลาอีกนานทีเดียว นี่แหละครับท่านผู้ฟัง เรื่องของตาใจเมียสาว ก็สอนให้เราเห็นว่า กิเลสและความหลงนั้นไม่เข้าใครออกใคร แม้จะแก่เฒ่าใกล้วัด หากปล่อยใจให้กิเลสครอบงำ ผลสุดท้ายก็คือความวิบัติ เวรกรรมมีจริง ทำดีได้ดี ทำชั่ว มันก็สนองตอบอย่างสาสม ไม่ช้าก็เร็วครับ
สำหรับวันนี้เรื่องเล่าของอาจารย์ยอดก็คงต้องขอลากันไปก่อน พบกันใหม่ในโอกาสต่อไป สวัสดีครับ